เอ้ยมันน้ำตะแรงเลย
สบายดีทุกคน มามาทุกคนกินข้าวกินข้าว กินข้าวกับปูแดงทุกคนกับปูแดงแม่ไข่ มามาทุกคนมา กินข้าวมองไข่กับปู นี่ทุกคน อืม อืมจำจำ เอาเอาเอา มา เขาจำ อืม อืม กระปูแดงไข่ไม่ไข่ยำนี่ทุกคนเลย อ่าง
เนี่ยเฮ็ดโทรศัพท์เม็ดแน่
อ่างมันอะ เฮ็ดแจ่วทุกคนเลย ป่นนะว่าได้แล้วกัน ป่นกินกับนึ่งผัก นึ่งผักอันนะ ผักดอกแค่ทุกคนเลย มามาทุกคนมา อืม เฮ้ยแม่กำลังป่นกับปูทุกคน อืม จำมาจำ อืม เอาเข้า จำจำ อืมจำจำจำเลยแล้ว อืม แต่มันแห้งแล้ว เอากินมาเนี่ยเนาะ แซ่บเนาะ อืม เอา จำ จำก่อน เออจำ เออ นั่นนั่น <laughs> กันกระปูลูกไส้คุดมาตาหน้าทุกคนนะ บักสมจิตคุดมาตาหน้า หน้าดงทุกคนนะไปเลี้ยงควายคุดกระปูมา อืม จำจำ
แซ่บอร่อยจริงๆ
อืม อืม มุมมุมมุม เออ เอาจำ อืมจำว่ามันลายๆจำว่ามันติดนะก็เฮ้ย อืมจำไหม เออ มันแซ่บ <laughs> เอาเอามา ป่นกระปู เอา ป่นกระปูทุกคน กระปูป่นกระปูกระปูแดง เอา อันนี้กระป่นกระปูชุกระบอนึ่งพักเลย
เจ้าแรงธนเบิ่ง
โทษดิ
โทษจิเรามี
เมื่อระบอ
อืมเอาไปให้อยู่กินกับลาบตะเวนนี่
อืมจ้ะ หอมทุกคนเลยหอม
จำเมื่อมันนะแม่มันหมดแล้วนะ
ฮะ เมื่อบ่ อ้าวอ้าว
โอ้
อืม
ยติดแค่แม่บอ <laughs> ติดแค่แม่บอลาเราจำนะ
แล้วมันแห้งมากมันกิน
ติดแค่แม่ประจำนะจุ้ยเยอะ <laughs> อันก็แซ่บมันง่ายจำจุ้ยเยอะ
เอาจำไปเลย
จำผู้เดียวนะ จำกับผู้เดียว
แล้วมึงจะจำมั้ย เอาเข้าจำมาเข้าจำ แต่จุกไหม มือเออ เอา อร่อยอร่อยอืม <laughs> แซ่บแซ่บเนาะล่ะเนาะ มาเรื่องมามาเอาเออ อืม อืม อืม
อืม จิบจิบกับโป
เออ
นี่จิบจองว่าลูก
มาแล้วไหม
ลูกนึงพักกันไม่จุกกินข้าวมวยพักกัน แล้วเราแก่นี่อยู่จ้ะ ไปแล้วกินข้าวน้ำโพดแล้วล่ะ อันไฟน้อยมาชนกันแล้ว ฮอนฮอนชนกันแล้วไฟน้อยฮอน
บนกระปูยำนี่แซ่บทุกคนนะ
โอ้ยฉันได้ชุกก็เลยได้เอ้ย นั่น ยังแข็งอยู่
โอ้อยู่พื้นมันบนชุกละตัวอยู่พื้น
เบิ่งดูทันได้ชุกเบอร์ได้
นี่นี่นี่เห็นบ่มันชนนี่เห็นบ่ ชนนี่นี่ยัง
นึ่งพักเฮ้ย
ผักดอกแค่ดีนะอันยังกระแลดกระแลดอยู่หรอ
บ่ได้มันยังเป็นชนมันนึงเป็นชุกเป็นบางบ้อง
เอ้าอันนี้เรามีท่านได้ชุกนั่นติงอันนั้น ชุกแล้วดินะนะ
ชนนี้มันตันชุก
อืม
ไม่เพิ่มเพิ่มเป็นเป็นเป็นบอนอยู่
ยุคความจริงเอานั้นโกบมันมันไม่ถึงนี่เอาถ้วยโกบ
โอ้ยที่ไปนึ่งมันตันชุก
อ่าท่านได้ชุกว้าวอยู่ท่านได้ชุกชุกละชุกละ เอามาเบิ้งนี่เราจ้าบ่มท่านได้ชุก ไอ้กับพวกมันชี้โดนกับมัน
อ่าเบิ่ง
นั่นชุก
เบิ่งพวกบอลมา
มันน่ะมีแต่รถง่ายทั้งหมดเราว่ามันลุก ดังวีมอดวีมอดอยู่
เนี่ยรถน้อยมาชื่อ
มันไม่มีรถน้อยรถน้อยหมดนะ พื้นไว้ อันนั้นนะ มันมาขาม บังอันบัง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  จะมาจกเพื่อนทงตรงนี้นะมันไม่มีเพื่อนกันลูกเอ้ย
ไปเพื่อไปซื้อ ไปพูดไปคุยว่าอะไรจะมันเลย
ไปที่น้ำพอไปกินข้าวน้ำพอกินข้าวกับกระปูแดง
เอา เข้าแล้ว อืม มามา
ไปแล้วดิ บัดนี้มันจะชุดอยู่แล้ว
อ่า อืม มัมมัมมัม อืม นั่งลงนั่งลงนี่มานั่งไป นั่งไป นั่ง นั่ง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 งามงาม นั่งงามงาม อืม ฮ่าฮ่า
คนดื้อเลย แม่เก็บเจอโทเจ็บเจอตีนกระปูเพิ่นพ่อจะกังเฮินถ้าไม่เป็นตาเอาอีกล่ะเอากามมันเอาไปให้พอไปให้พอแกะไป กามกระปูอะ
อืมอ่ะ มัมมัมมัม อืม แซ่บ
เลิกมันเฮ็ดนะ เป็นดอกจังก็ได้ ยาวเฮ็ดสองหัวแลยกยกเฮ็ดยกยก
เอากล้ามกระปูเนี่ย ซีนมันเนี่ยนี่
มีอยู่แต่ชื่อเนาะ
เอาอยู่
ซีนกระปู
ต้มป้องนั่นเนาะ
เอา กะซีนกระปู
ดูสินอนมัน
อย่าดื้ออย่าดื้อ
นังเหรอ
ภาษา ลืมมันลองเสียบ
เอา
วันไว้
ซีนมันเนี่ย จับเอา มอม
เนี่ย
เอาแล้วได้
มาจะกินนะ โอ้เด็กก็เยอะเลย อ๋อเยอะ
บอกจะเจาะ
เอา
บอกจะเจาะโทรตอนที่เจมพาจะเจาะไว้นี่เจเด็ก
อืมแซ่บ
พาจะเจาะโทร บอก อืมห้ามบอกเลยว่าเราโทษลำอีก
เอา
แซ่บละอืมมีน้อย
จีไม่ลืมเจ๊
เอาเบิ่งจะแกะเอาไข่มันก่อน
นี่นะ
จะร่อยแซ่บๆมากๆเลย
มันพอเรากินหมดไหวกันแล้วนะใครมัน
เดี๋ยวเด้อ
<laughs> บางในเยอะนะกินไปย่างก็ได้นะ
เอา
<laughs> เออเป็นจะเอา อืมทำดื้อมันเบิ่งไป
ถามให้อีกว่า ทำไว้ไม่ยา
เฮ็ดเปิ้นนั่นนะ
ป้าต้องไปขุดบอลเราเห็นนะหูกับบูแดง
ชวนมาจิตไปขุดมันขุดเป็น อ่ะชวนมันไปแล้วหาเราไปข้าว ไปน้อยทั้งมื้อเนาะไปสามคน มาขังไว้กินลายมื้อ เมื่อกี้มื้อละสามโต๊ะสามโต๊ะ อ่ะเมื่อเหมือนจะกิน
แล้ว อ้าวหนูกินน้ำละ
กินน้อยก็ไปกินผู้เดียวบางแม่มันเว้าเพื่ออีกนะ พอให้ตักหลายละ พอแล้ว อ่ะมา เออมาแบบนี้ นี่มา พอละ